อ่าครับสำหรับวันนี้ก็เขาเรียกว่าชุดปฏิบัติการนะครับ โดยเฉพาะก็เป็นผู้นำเฮาเองนะครับ อ่านี่นำทีมโดยของคุณแสวงสินผิวเงินนะครับกับผู้นำเฮา อ่าทางเขตที่นะครับก็ดูแลพื้นที่อ่าทางเขตหัวตะพานอำเภอม่วงสามสิบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถนะครับรถ อ่าเป็นรถเขาเรียกว่ารถฉีดยา นะครับของคุณเองก็จะใส่เครื่องคูโบต้า อ่าน้ำของคุณแสวงเอามานำบ่ครับ
ครับ เอามานำครับ
อ่าน้ำก็คือเตรียมมานำครับเพราะว่าสูตรอยู่นี่ไรนะครับ หรือว่าการจะฉีดยาให้มันตายดีนะครับ โดยเฉพาะสูตรของคุณแสวงก็คือต้องน้ำต้องสะอาดน้ำต้องใสนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทำลาย อ่าบ่ว่ากาขาหญ้าครับมันจะตายหลักก็ได้ผลดีนะครับ พี่น้องก็ พอใจเต็มใจนะครับ ที่จะใช้บริการของ ทีมงานของคุณแสวงนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับพี่น้องเบื้องซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ ตัวใดที่บ่เข้าใจสงสัยกับสายตรงนะครับ ตามเบอร์โทรของคุณแสวงครับที่ฝากผ่านสื่ออยู่นี่เลยไป เพราะฉะนั้นกับสำหรับพี่น้องครับ ผู้เฮ็ดเขาหน้าวานนะครับ หน้าวานหน้าดำหน้าตม อันนี้คือเป็นเขาหน้าวานเขาแห้งนะครับ หน้าหวานข้าวแห้งเขตอีสานนะครับ ตัวนี้คือวานรอบฝน แล้วก็จะดูแลเรื่องเขาจะได้ครับ จะได้ผลผลิต แก้ปัญหาเรื่องวัชพืชจะได้ครับกระสายตรงมาตามเบอร์โทรครับที่ฝากไป หรือสายตรงมาเบอร์ผมได้ครับ เกิดพี่น้องอาจจะสอบถามนะครับในเรื่องของ วิธีการต่างๆนะครับกับคนเกษตรเงินแสนครับลาวิกรขันตีครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้าครับเจ็ด สี่ สี่ หนึ่งครับเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งครับการผสมยา นะครับ หรือว่าการเตรียมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นงานกันเป็นทีม นะครับผู้นั่งยืนที่ต้องพูดนะครับ ก็คือพ่อใหญ่อาเจ้าของหน้าครับก็ต้องมาเบิ่งน้ำ นะครับ ว่าการฉีดการพ่นเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นะครับ เพื่อความสบายใจของเจ้าของหน้าน้ำ